สวัสดีครับผมพบกับผมไฮโซแฟกแล้วนะครับผมวันนี้ผมได้เดินทางมาเจอพี่ชายคนหนึ่งครับซึ่งเขาแบกความฝันแบกความชอบแบกไปแบกมาเปิดมาเป็นล้านเป็นโลกทั้งใบของเขาครับ Joker Collector Vintage Toy
สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงพี่เราก็เจอหน้าเจอตากันมาหลายงานแล้ว
ใช่ครับ
วันนี้เรามาจริงจังเลยว่าทำอาชีพอะไรแล้วเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงจนเป็นร้านตุ๊กตาแห่งนี้
ตอนเด็กๆตอนเรียนอะไรเงี้ยมันก็เราก็มีของเล่นกันใช่ไหมแล้วเลยในยุคก่อนแล้วย้ายบ้านจากใต้มากรุงเทพของพวกนั้นก็
เออ ครับ อ่า
โดนทิ้งโดนอะไรหายระหว่างทางอะไรบ้างแล้วพอมาอยู่กรุงเทพก็ไปเจอตามตลาดของเก่าที่เราเคยเห็นตอนเด็กเราเคยมีตอนเด็กเราก็ซื้อซื้อ
อ่า อ่า อันนั้นตัวตอนนั้นซื้ออะไรพี่ตัวแรก
พวกฮีแมนอะไรอย่างงี้มั้ง
อ๋ออ่ะแล้วพี่ไปขายที่ไหนก่อนตอนแรกอะ
เราขายเท่านี้ ตลาดรถไฟแรกสิบห้าปีที่แบบขายจริงจังอะนะ
ที่เริ่มขายจริงจัง
ใช่ใช่ก็เป็นแบกกับดินหน้าโกดังอะไรเงี้ยเอารถจอดแล้วก็กลางแล้วก็วางเรียงเรียงเรียงตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรแบบว่าถ้าบอกชื่อไม่น่าจะหมดเพราะมันเราก็วางแบบคละคละ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ ก่อนที่พี่จะขายอ่ะพี่ไปล่าที่ไหนมาก่อน
คลองหลอดแล้วก็พวกสนามหลวงกลางคืนมันจะมี
ไอ้พวก feel ตลาดไฟฉายอะไรอย่างงี้ป่ะพี่
ใช่ตลาดนินจาตลาดไทยบ้างคือมันจะค้าค้าอะไรมันมันอยู่ในกองแบบว่าเขารื้อบ้านแล้วเอาของมาเทกันอะ
อ๋อ เออ เออ อ่าอ่าอารมณ์ปัฐวิกรณ์อะไรนะพี่
แบบคลองถมเออเออปัฐวิกรณ์อะไรเงี้ยคือแล้วก็เฮ้ยเลือกอันนี้เออโดนว่ะอันนี้โดนว่ะอะไรเงี้ยก็เทรดไปเทรดมามันก็มีรายได้แบบจริงจังใช่
เออ เออ
อ้าวเฮ้ยอันนี้ก็โอเคนะอะไรเงี้ยบางคนก็ถามตุ๊กตามันจะขายได้หรือวะอะไรเงี้ย
เออครับ เออ ก็ขายได้สิขายกูคนแรกเลย
มัน มันแบบว่า <laughs> ได้
<laughs> ใช่ไหม
ได้
กูกูซื้อมาก่อนนี่ไงกูถึงขายนี่ไงโอเค
แบบว่าแบบว่ามันจะเลี้ยงเลี้ยงตัวเองได้จริงเหรออะไรว่า
เออ เออเออเออ
เขาแบบในยุคนั้นก็โซเชียลมันก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดเนี้ยเออเออเออ
เออ เออใช่ใช่ แล้วแล้วอ๋อของก๊อปมันก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วมาจากนั้นเราก็ได้ดูรู้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่มองจากพลาสติกอะไรเงี้ยพลาสติกนี่แม่งคุณภาพห่วยน่าจะปีเก่านะอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ
ก็ตอนแรกก็คือคือขายมือชนมือเจอกันแบกระดินขายไปมา
ใช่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 
แล้วจนแบบพี่พี่ไปแบบไม่ล่าแล้วป่ะสั่งเองเพื่อเข้ามาขายบนอะไรอย่างงี้มีไหมพี่
ก็คือในปัจจุบันเนี่ยมีมันจะมีออเดอร์แบบว่า
เออ
เฮ้ยเขาอยากได้ตัวแบบนี้จำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้อยากได้อย่างนี้แล้วก็สั่งแบบทีมงานพี่ๆหรือน้องๆที่แบบว่าเขาก็มีของพวกนี้แล้วก็เฮ้ยผมเอาแบบนี้แบบนี้ส่งให้ผมนะอะไรเงี้ยอ่าฮะ
อ๋อเขา อืม อืม เออ แล้วความนิยมกับความแบบที่ว่ามูลค่ามันเนี่ยมันมาจากอะไรพี่
ความนิยมก็คือปีที่ผลิต
อ๋อ
ประเทศที่ผลิตอย่างพวกตุ๊กตารัสตันดอนจะเป็นแบบว่าพวกห้าสิบน่าจะเป็นยางพลาสติก
มีไหมครับอันนั้นนะที่พูดถึงอะ
มีครับคือทุกอย่างมีแล้วแต่มันออกไปหมดแล้วเพราะเป็นตุ๊กตาที่หายาก
อยากขอดูหน่อย อ๋อออกไปแล้วอ๋อโอเค
เออก็คือดูออกว่า อันเนี้ยหน้ามันจะเหมือน airbrush มือเขียนมือผสมด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ ย
เป็นพลาสติกแบบหล่อแบบหยาบๆแล้วก็มีการเย็บใช้ผ้ากำมะหยี่ผสม
เออ อืม อืม
กระดาษอัดอะไรเงี้ย
อืม
โรงงาน Russian Doll มันปิดไปแล้วที่อเมริกาเออเออฮะ
โอ้โอ้
คนที่เก็บ Russian Doll นี่ก็คือคนที่มีอายุแบบว่าห้าสิบบวกหมดแล้วอ่ะฮะ
อ๋อเขาก็จะรู้เขาทันนะเนาะเออ
พวกที่มีกำลังที่แบบว่าเออจะเก็บของพวกนี้ได้แล้ว
เออ เออพวกโหยหาอดีตใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่
ครับ
Russian Doll เขาเก็บ worldwide นะทั้งโลกนะบ้านเรานี่คือน้อยมากนะ
อ๋อ หลังจาก Russian Doll เนี่ยมันเข้าสู่ยุคอะไรต่อผมอยากผมอยากรู้ไล่เรียงของ era ของทุกอย่างเลยอะ เออ
นี่ครับ My Pet Monster หนังมันจะออกปีประมาณปีแปดสี่นะแต่ตุ๊กตานี่ผลิตปีแปดห้าถ้าในหนังอ่ะมันเหมือนเด็กมันโดนคำสาปหรืออะไรให้ให้เป็นตัวนี้
อ๋อ โอ้โห
หน้าตามันก็จะสวยๆ
โอ้โห
ไม่รู้สุมันก็ผมว่ามันก็มีเสน่ห์นะ
เจ้าสวยจริงพี่สวยจริง
อืมก็คือตัวนี้มีช่างสักชื่อว่ากันจิเป็นช่างสักชาวญี่ปุ่นที่สักเป็นรูปคลื่นให้โพสต์มาโลนที่สักตรงเนี้ย
เออ อ๋อ
เขามาซื้อ
อ๋อ
ประมาณสี่ตัวละ
โห
ใน eBay น่าจะขายอยู่ประมาณแปดพัน
เออ
ถึง หนึ่งหมื่น
อืม
ใน eBay นะฮะ
ซึ่งผมว่าถ้าแลกกับยุคมามันก็เป็นราคาที่รับได้นะสำหรับคนที่อยากจะนั่ง
อ่า ใช่
time machine นะแล้วซีรีส์นี้มันก็ไม่ได้ทำต่ออยู่แล้วอะมันก็แบบปิดลายไปหมดแล้วใช่ไหมพี่
ไม่ได้ทำต่อครับ ใช่ปิดลายผลิตไปแล้ว
อ่ะมีตุ๊กตาอะไรต่อพี่ที่หลังจาก gen นี้มีอะไรที่สะสมไว้ที่แบบ
มันมันก็เหมือนเป็นแฟชั่นอ่ะเดี๋ยวก็เลิกเขาจะเลิกนิยมก็มีตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆว่าเอ้ยตัวใหม่แต่มัน
เออ อันไหนอันไหนพี่ ดูเห็ดขาแล้วโอ้ยอย่าบิดขาแรงพี่เสียวเลยโอเค
อ่ะจัดทรงน้องเขาหน่อย
อ่าจัดทรงหน่อยจัดทรงหน่อย
คุณป้าเขาหน่อยอันนี้สั่งมาจากเว็บซื้อขายต่างประเทศอะไรเงี้ยอ่ะ
ครับครับ
แปดพันถึงหมื่นอัพอันนี้ก่อนที่จะเป็นเซลลูลอยด์ที่เขาฮิตกันน่ะพอขี้เลื่อนแล้วก็มาอันนี้แล้วก็เอากระดาษทำเป็นเปเปอร์มาเช่มาแปะแปะแปะแล้วก็เขียนสีทับ
อืม อ๋อ โอ้ อ๋อ
งานพลาสติกแล้วก็
ครับอุ้ยพี่โป๊โป๊พี่โป๊พี่ไม่เอา
<laughs>
อ่านี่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 ขอทักคนนี้หน่อย
อ่ะ
เป็นใครมาไง อี ที
อันนี้ก็คือ อี ที ที่เป็นแบบว่า big size ของ Universal Studio อะไรเงี้ยมาจากตู้ญี่ปุ่นมั้งอันนี้
โอ้
I'm keeping him.
คนนี้แบบแรงนะพี่
แรง
แรงนะ
อืม
บางตัวเราก็ไม่กล้าถามว่าขายไหม
ทุกตัวขายหมดถ้าได้ราคา
อ๋อถ้าได้ราคาที่ถูกใจกันทั้งคู่โอเค
ใช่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 อ่านี่คือแอนนาเบล
ว้าวหากท่านได้ชมภาพยนตร์นะครับแอนนาเบลนั่นแหละนี่แหละคือหน้าตาเป็นอย่างนี้ที่ที่ได้เห็นในเรื่องตุ๊กตาหุ่นผีใช่ไหมพี่แล้วคนนี้อายุยังไงพี่
คือ คือจริงๆเราไม่ได้เก็บไว้นานเว้ยตัวนี้ก็ประมาณยี่สิบปีใช่ไหมอยู่ที่เราแต่มันน่ะน่าจะโดนเก็บมาจากก่อนเราอีก
นั่นไง อ๋อ
เพราะดูจากผ้าผ้ามันก็อีกแบบนึงนี่มันเปื่อยหมดแล้วอะ
โอ้ไม่กล้าจับแรงเลย
แต่แต่ในรูปพิพิธภัณฑ์ก็เสื้อลายดอกอันนี้ลักษณะผ้ามันก็คล้ายๆกัน
อ๋อตัวนี้ก็คือตรงกับตัวแรตัวนั้นเลยแอนนาเบลเนี่ยเขาเริ่มผลิตยุคไหนยังไงพี่
ใช่ เป็นร้อยปีแล้ว
ร้อยปีแล้วตัวเนี้ยพี่คิดว่ามันยุคนั้นไหม
ไม่ถึงยุคแรกที่เขาผลิตน่าจะเป็น factory แล้วเพราะถ้ายุคแรกอ่ะเหมือนกับว่าเขาทำให้ลูกเล่น
เพราะ อ๋อเย็บมือเลย
แยบมือกันเลยอันนี้งานมันจะเป็น
อ๋อ
factory แล้วสมัยก่อนมันน่าจะไม่ไม่มีของเล่นก็คือต้องเอาผ้าที่เรามีเอามาทำตุ๊กตาอะไรให้ให้ลูกอะไรเล่นนะแต่ตัวนี้
ครับ
ผ้าอะไรมันก็ดูดี
โห
ไม่มีผีแน่นอน แล้วอ่านี่
อ่า
อ่านี่ดีกว่า
โหพี่ก็พี่ก็เอาหมดนะเนี่ย
ใช่อันนี้จะเป็นตุ๊กตาเด็กญี่ปุ่นเคยดูหนังเรื่องสุสานหิ่งห้อยอ่ะภาษาอังกฤษแล้วอะไรเก็บ
อ๋อ Graveyard of Firefly สักอย่างนะ
ใช่ครับที่ญี่ปุ่นโดนปรมาณู
โอ้
น้อง
น้องเขาหิวข้าวในยุคสงคราม
ใช่ใช่ใช่ที่เขามีตุ๊กตาประมาณเนี้ยแล้วก็เขา
เอ้ย แล้วพี่เขาเดินน้องน้องเกาะหลังเอาน้องไปไว้ในถ้ำ
เออก็ละ ใช่
แล้วก็น้องหิวข้าวพี่แล้วนอนกอดตุ๊กตาเสียชีวิตในถ้ำ พี่เขาไปเก็บมาแล้วผมสะเทือนใจเลยเนี่ย
อันนี้อาจจะอยู่ที่อีกอีกเมืองนึงก็ได้ไม่ไม่ใช่เมืองนั้นเพราะสภาพมันยังดีอยู่
ครับ ครับ น่าจะตรงยุคนั้นไหมพี่
ผมว่าตรงครับ
เนาะ
เพราะดูจากลูกตานี่ก็ใช้ผูกันเขียนก็ดูงานปักเนี่ยมือทั้งนั้นเลยเนี่ย น่าจะเป็นผ้าไหมญี่ปุ่นนะดูเนี่ย
ใช่พี่ดูดูเหมือนชุดกิโมโนที่เขาใส่กันเลยอะ
อ่าใช่ ใช่ยุคใหม่เขาไม่มีทางมาเขียนเนี่ยพอลายผลิตมันมันช้า
โอ้ ครับพี่พี่อย่าขูดแรงดิเดี๋ยวหลุดผม
มัน โทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับพี่เก็บดีๆพี่เก็บดีๆ
โอ้โอ้ได้แล้วครับ นี่คือมิด
โอ้
แต่อันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือเป็น artist ญี่ปุ่น
Made in Japan Ready Made Reproduction อ่าตัวนี้เขาก็บอกมาตรงๆว่าเขา reproduct เออ
ใช่ ใช่ นี่ ใช่ reproduct จาก
จากกันไหนพี่
อันนี้ อ่า
คุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับทุกคนแต่ก่อนมันเป็นหุ่นกระบอกไหมพี่อันนี้
นี่ มันเป็นหุ่นมือ
หุ่นมือที่แบบเชิดงี้แงบแงบ
ใช่มันเป็นรายการทีวียุคยุค
คล้ายๆ Sesame Street อย่างเงี้ยแบบพี่
ใช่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 ก็คือตัวนี้น่าจะหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหก
หนึ่งเก้าเจ็ดหก หนึ่งเก้าเจ็ดหกหาของเก่ง โอ้โห
เพราะเขาน่าจะไปแอคกันแล้วเหมือนเขาเอาเสื้อของทหารเวียดนามมาตัดเย็บเป็นตุ๊กตาคือมิตร
อ๋อ เขาเล่นสวมป้ายกันไหมพี่วงการเนี้ยแบบ
มันมีคนทำแต่ในความเป็นจริงแล้วตัว product ของมันผ้ามันจะบอกปีอยู่แล้ว
ป้ามันบอกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ต่อให้เราเอาป้ายเก่ามาแปะแต่ผ้ามันปีใหม่ยังไง
เออ เหมือนเขามาย้อมอะไรกันเราก็รู้นะ
คนก็รู้ ยอมยากยากกลุ่มคนเล่นมันน้อยความนิยมก็น้อย
อ๋อตลาดมันใหญ่มากไหมพี่ในประเทศไทยตอนเนี้ย
ในประเทศไทยไม่ครับแต่ของผมจะเป็นลูกค้าต่างต่างชาติก็มาเอาไปเปิดร้านที่นู่นครับก็มีเพื่อนมีกลุ่มคนญี่ปุ่นที่เขาเล่นแนวทางนี้เขาก็มีร้านอยู่ตามเมืองต่างๆในญี่ปุ่นใช่หลายเมืองเขาก็มีการบินมาสองเดือน
อ๋อ อ๋อ อ๋อในญี่ปุ่นอ๋อ อ๋อ community พี่เลยเออ
สามเดือนหนึ่งเดือนอ่ะก็เดี๋ยวผมจะเข้ามานะผมมาดูตุ๊กตานะอะไรเงี้ย
เออเขาก็มาหมุน
คนจีนก็มีก็เคยส่งแบบเยอะๆเลยก็คือแบบว่าเกือบครึ่งหนึ่งของคอนเทนเนอร์
โอ้โห
หลัก
ตลาดแต่ละประเทศต่างกันแค่ไหนพี่แบบว่าอันนี้แบบในนะสมมติปีเนี้ยบ้านเราอะไรฮิตนะมอนชิชิใช่ไหม
อ่ะ อืม
ตอนนี้ต่างประเทศมอนชิชิฮิตเหมือนกันพี่มัน sync กันไหม
ไม่สิงครับ
ไม่ sync ใช่ไหม
มอนชิชิเขาฮิตแต่บ้านเราเพราะที่นู่นเขาขายมาห้าสิบปีแล้วมอนชิชิอ่ะ
อ๋อแล้วอ๋อแล้วญี่ปุ่นเขาเล่นอะไรพี่เทรนตอนเนี้ย
น่าจะเป็นกาฟิลปีแปดสิบอะไรเงี้ย
ขอดูนี่ปะ
อันนี้ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่เหรอพี่
ใช่อันนี้น่าจะเก่ากว่าแปดสิบ
อ๋อแต่เหมือนกาฟิลที่ยังไม่ใช่เวอร์ชัน finish ที่เราเห็นกันที่ว่าเป็นการ์ตูนณตอนนี้อ่ะ
And that's how I adopted John.
ปีที่เขาฮิตๆก็คือพวกนี้นี่ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งคุณผู้ชมเห็นไหมตัวเลขจัดสรรมาอีกแล้ว
เมื่อก่อนมันก็จะไม่เหมือนที่เราเห็นในรายการอะไรเงี้ย
อันนี้ไล่ความแก่เลยพี่ใครใครแก่สุด
ใช่ อันนี้แก่สุดอันนี้ก็คือลองเลื่อนมาเรื่อยๆละดูจากผ้านะเราจะไม่ดูแต่หน้าอย่างเดียว
อ๋อ ตาเริ่มเปลี่ยน เออ อ๋อ
นี่ข้างในจะเป็น
อ๋อนี่เป็นเวอร์ชันแรก
จะเป็นขี้เลื่อยเห็นไหมอ่าอ่า
อ๋อแล้วอันไหนเป็นขี้พี่ ไม่ใช่ผมขอโทษ
อันนี้น่าจะ
เออ
เริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนี่ก็หมายว่าเป็นแบบว่าพวกเป็นนุ่นเป็นพวก
ครับพี่ อ๋อ
ใยสังเคราะห์อ่าเริ่มมาแล้ว
เออเออจับดูแล้วแบบเอออยากให้ลองอยากให้ลอง
ใช่ใช่ อันนี้แปดหนึ่งนี่ก็คือเป็นผสมเป็นแบบใยสังเคราะห์ผสมกับ
เออ นี่เป็นนี่ก็เป็นอ๋อ อ๋อ
เม็ดถั่วมันมาจนถึงแบบว่ารูปลักษณ์ที่เรารู้จักกันแล้วว่านี่คือกาฟิลละ
อ๋อ อ่าไอตัวอย่างเนี้ยที่พี่ผมถือที่พี่ถือเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ก็หลักร้อยร้อยกลางๆอะไรเงี้ย
ก็เป็นความ อ๋อ ไม่แรงมากสะสมได้ง่ายๆอ๋อดีครับ
ไม่แรง ง่ายๆครับ แนวเก้าสิบพวกเนี้ยพวกนี้ปีเก้าห้าเอ่อลูนี่ตูนลูนี่ตูนอะไรเงี้ย
เออ อันนั้นบิ๊บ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 เออลูนี่ตูน โอ้
คือกลุ่มคนเล่นมันจะแตกต่างกันไปถ้าอย่างจีนเนี่ยเขาจะแนวตุ๊กตาสมัยใหม่แนวอะไรเรา
โอ้ อ๋อ
ร้านเราไม่ไม่ไม่ค่อยได้ขายแนวนั้นใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ไม่เล่น อ๋อ เมื่อกี้เนาะที่เราพูดต่อไว้ว่าเดี๋ยวกลัวพี่จะรื้อของลำบากมาดูตัวไหนที่พี่โปโลแบร์ใช่ป่ะพี่ตุ๊กตาโปโลใช่ป่ะ
ถ้าเป็นใช่ใช่ในแนวโปโลก็จะเป็นพวกอย่างนี้ครับ
เออ ผมถามนิดนึงพี่ไอตัวที่พี่แบบว่ามาเปิดร้านตัวแรกที่เป็นแรงบันดาลใจเลยว่าพี่ชอบตุ๊กตาโคตรๆเนี่ยอะไรคือ number one ในใจพี่
เราว่า พวก Pink Panther นะ
Pink Panther
ใช่ในยุคนั้น
อ๋อตือดึมตือดึมตือดึม อันเนี้ย มายังไง พี่เอามายังไงอันเนี้ย
ตามตู้ยุโรปอะไรเงี้ยที่ที่เขาเอาของมาขายกันแล้วผมเจอวางอยู่ผมก็ถามว่านี่มันมายังไงอะไรเงี้ยเขาก็อ๋อนี่ก็คือเอามาจากเมืองนอกอีกทีนึงเราก็เลยซื้อมาประดับร้าน
ครับ อันเนี้ยเป็นแบบประกอบพิธีหรือว่าเป็นแบบสะสมพี่รู้ปะไม่รู้
มันคือ souvenir หมายความว่าคุณมาเมืองไทยอะอะไรจะเป็น symbolic ที่ที่ที่เหมือน
รู้ไงพี่ อ๋อ อ๋อเหมือนเสื้อช้างเหมือนอะไร
อารมณ์เหมือนหน้าวัดพระแก้วสมัยก่อนจะมีของพวกเนี้ยเต็มมาตรงข้ามวัดพระแก้วเห็นไหมอันนี้รุ่นใหม่นี่ถ้ารุ่นเก่าจะเป็นพวกเนี้ยเนี่ย
ครับ อ๋อรุ่นเก่าอย่างนี้ อ๋อ
ยังเขียนเลย Made in Thailand เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เขาเอาไปขายที่ต่างประเทศเงี้ยเห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อธุรกิจมันก็ประมาณหนึ่งว่ามันก็ต้องมีของที่ออกบ้างไม่ออกบ้างมันหมุนเวียน
ใช่ครับ
มีใครดองอยู่ในร้านนี้นานสุดพี่
เกือบเยอะนะเยอะนะที่รองไว้อะแต่เหมือนกับว่ารอเนื้อคู่ของมัน
อ๋อ รอนะคุณอ๋อ
เหมือนกับว่าซีซั่นนี้เขานิยมแบบนี้ซีซั่นนี้นิยมแบบนี้เดี๋ยวมันก็วนมาอีก
อ๋อ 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 พี่แนะนำเกี่ยวกับธุรกิจนี้หน่อยครับพี่ว่าสมมติว่าคนอยากจะเปิดร้านหรือว่าอยากจะทำนู่นทำเนี่ย มีไงบ้างพี่
ก็ขั้นที่หนึ่งก็คือเราเราก็ นึกถึงตัวเราก่อนว่าเราอะตอนโตมาเราเล่นตุ๊กตาประเภทไหน
เออ
แล้วก็เก็บจากปีที่เราตอนเด็กๆอยู่แล้วก็เป็นความทรงจำก่อนว่าเฮ้ย
อืม อืม
เนี่ยแล้วเราจะเข้าใจมันใครถามอะไรเราตอบได้ว่าอ๋อนี่ปีนี้ผมอายุเท่านี้เท่านี้แล้วก็ผมก็เก็บมาเรื่อยๆก็เริ่มเก็บมาอันนี้อันนี้เดี๋ยวมันก็มีราคาเอง
เออ เออเนาะ
ใช่แต่ถ้าอยู่ดีเราไปซื้อตูมเลยเราอาจจะ
เออ
ต้อง
ติดดอย
<laughs> ติดดอยไว้ครับใช่ครับ
เละเทะอ่าต้องค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆไป ใช่ครับ
มาจากความชอบล้วนๆนะครับ
ใช่
เออใช่ผมเห็นของเก่าไปเลยแล้วแบบยุคนี้มันเป็นยุคแห่ง art toy อะไรของเล่นไวนิลเยอะแยะไปหมดเลยพี่มองมันยังไงพี่ตอนนี้
อ่าฮะ ก็
มุมมองมันเป็นไงพี่
ก็ดีเหมือนกันก็คือมันเป็นการผลิตขึ้นมาใหม่ด้วย
อ๋อ
artist ที่คิดขึ้นมาก็เหมือนชิ้นงานศิลปะชิ้นงานหนึ่งแต่ในรูปแบบของตุ๊กตาของเล่นเออใช่มันเป็นของสะสมไปแล้วอ่าฮะอ่าฮะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปของพวกนี้มันก็เป็นมันก็อีกยุคหนึ่งนี่ก็ยุคใหม่ก็คือมันเป็นยุคต่อยุคแล้วอะครับ
โอ้ อืม เออ นอกมันไม่ใช่ของเล่นแล้วนะเออ เออ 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 เนาะมัน เออ มันเรียกว่าประทับตาประวัติศาสตร์ของแต่ละยุคแล้วกันนะพี่เนาะเออ
ใช่ครับเออ
เหมือนแบบเออยี่สิบปีมันก็เป็นแบบก็กลายเป็นอันเนี้ยกลายเป็นร้านเนี้ยของทุกคนนะนะที่คนที่แบบเล่น
ใช่ ใช่ ใช่
Pop Mart ไม่ว่าจะโอ้ everything
ใช่ครับ
เต็มเลยโอเคผม get แล้ว
ง่ายมากเลย
นี่ก็ปีนี้ครับเอออะไรอย่างเงี้ยเออ่ก็แขวนแขวนมาครับ
อืมอา
<laughs> ฝากร้านหน่อยเราคุยกันตั้งนานสามารถแวะเวียนมาเยี่ยมพี่โจ๊กได้ที่ไหนบ้างครับ
เออเราร้านอยู่ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับโกดังสองห้องที่ห้าหรือไม่ก็ใน ไอ จี ชื่อ Joker Collector Vintage Toy ครับ
นั่นแหละครับกับรายการแบกวันนี้ได้ครบแบกตัวจริงแบกตุ๊กตามาขายแบกไปแบกมาเต็มร้านเลยแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราจะแบกกองไปที่ไหนเราจะเจอคนแบกแบบไหนเราติดตามกันตอนต่อไปนะครับลาไปก่อนครับแบกครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ